เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลาเจอกันอีกครั้งใน Ananmoney นะครับผมขอให้ทุกคนมีกันอนันต์นะครับ ฮะในคำถามที่ถามมานะครับผมคน Hello Hi ถามมาว่าฝาก recheck EWT กับ P Power R นะครับผมหน่อยค่ะเห็นว่า EWT มีปตทเป็น partner แล้ว POWR มีบางจากเป็น partner ไม่แน่ใจว่าคริปโตที่ออกมาจะน่าสนใจไหมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผม Energy Web Token แล้วก็ POWR ตอนนี้มูลค่าเบ็ดเสร็จค่อนข้างน้อยนะฮะยังไม่ได้เยอะอะไรมาก Power Ledger ใช่ป่าวะเนี่ย ไม่น่าเดี๋ยวมี EWT ตัวอื่นป่าวะเดี๋ยวผมดูอะไรผิดพลาดเดี๋ยวดูEco Watt เหรอ หรือตัวนี้วะเดี๋ยวขอดูก่อนไม่น่าจะตัวไหนนะครับ ขออนุญาตPowering to Zero Carbon Economy นะครับ ฮะตอนนี้เดี๋ยวมีอะไรเป็น partner บ้างขอเข้าไปดูหน่อย โอ้มีปตทกรุ๊ปด้วยว่ะ Google ORG เฮ้เฮ้เฮ้ น่าสนใจ พวกเราคือ พวกเรา Global Non-Profit ดูชื่อแล้วแม่งดูไม่น่ารอดยังไงก็ไม่รู้เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเราดูแล้วเราพอจะ เห็นภาพพอสมควรอยู่นะครับผม EV user can take their energy provider on the go with Rebeam เดี๋ยวนะสิ่งที่ผมเห็นนี่ผมค่อนข้างมองว่าเป็นเว็บ 3 ที่เป็นเทคโนโลยี Energy Transition นะครับผม Transition ไม่ใช่ Transaction นะ Transition Engage with Energy Web Lab วัดจาก อ๋อ เขาทำ Energy Web Lab ขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะเอามาลองทดลองใช้ ผมว่าระยะสั้นตัวนี้น่าจะ มีราคาที่ค่อนข้างดีดพอสมควรนะครับสำหรับใครที่เข้าไปลงทุนนะ แต่ระยะยาวเราอาจจะยังไม่เห็นว่าภาพรวมที่ชัดเจนเป็นยังไงนะครับผมเคยขึ้นไปถึง19ดอลในปีก่อนนะครับ ถ้าเรามองถึงตั้งแต่ตอนกำเนิดเกิดมาของมัน 0.9 เนี่ยจนถึง19ดอลเนี่ยมันขึ้นไปเกือบโอ้ มันขึ้นเยอะมากแล้วนะ จุดนี้เป็นจุด all time high สุดนะครับผมที่เราสามารถมาวัดค่าได้นะว่าจริงแล้วเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะไอ้นี่หรือเปล่านะฮะเกือบ20เลยเหรอ เกือบ20เลยนะครับผมปัจจุบันนี้ลดต่ำลงเหลือ2นะครับผมเหมือนกับช่วงปี63เลยนะฮะถ้าเราเปรียบเทียบกับปี63นะครับเราจะเห็นว่าจุดลดต่ำสุดของมันนะครับใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามันจะกลับเป็น cycle เดิมไหมผมมองว่าโอกาสเป็นไปได้ในการกลับเป็น cycle เดิมค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยหลายๆส่วนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะฮะแล้วก็ เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะกลับไปเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ยเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่มันเอามาถูกใช้งานนะครับผมก็คือตัวที่มันเป็นบล็อกเชนที่ถูกใช้งานนะอันนึงที่เราต้องรู้ก่อนนะครับผมว่ามันเป็น coin นะแล้วมันจะพยายามทำในส่วนของตัวบล็อกเชนขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานในระบบให้ได้นะครับผม แล้วเมื่อมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ที่น่าสนใจอันนึงนะฮะที่ต้องเพิ่มขึ้นไปนะมันคือรวมกับไอตัวระหว่างโครงการระหว่าง Rocky Mountain นะครับผมกับ Grid นะครับ Singularity นะครับผมซึ่ง2ตัวนี้เป็นเรียกว่า ชั้นนำของโลกพลังงานอยู่แล้วนะโครงการวิจัยพลังงานต่างๆนะครับผมแล้วก็ Grid Singularity ก็เป็นความเชี่ยวชาญด้านบล็อกเชนสู่โครงการต่างๆนะครับ ถามว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหนหรือมันจะรอดพ้นระดับขนาดไหนนะผมใช้คำว่า คุณต้องถ้าคุณซื้อมันเพื่อที่จะเอาไปลงทุนในระยะยาวคุณต้องดูก่อนว่ามันจะมีโปรเจกต์อะไรออกมาเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่าอันนี้คืออันแรกนะครับผมที่ผมพูดให้ฟังนะ ให้ วิธีการดูนะครับผมบางทีอ่ะ มันแข็งแกร่งคนที่มาร่วมลงทุนมันแข็งแกร่งทุกคนเลย PTT Google.org Protocol Lab Photon NG California ISO อย่างเงี้ย ISO อย่างเงี้ย Filecoin อย่างเงี้ยคือ แต่ละอันดูมีความแข็งแกร่งสูงใช้คำว่าเขาแข็งแกร่งสูงเลยนะ แต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้ามันเอาออกมาแล้ว มันไม่มีคนใช้งาน ถ้าเอาออกมาแล้วไม่มีคนใช้งาน นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าโอกาสในการเติบโตของมันก็จะลดลงตามไปด้วย ตอนนี้เราเห็นอยู่ว่าเท่าที่เห็นนะครับผมก็มีอยู่แค่ Pick Wallet ที่มีGet Energy ที่มี Staking ที่มีคือระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่แค่3อย่างเนี่ย คือ มันอาจจะไม่ได้มีอยู่แค่3อย่างก็ได้อย่างที่ผมเห็นนะแต่เท่าที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ย คือมันมีอยู่แค่3อย่างจริงๆนะ แล้ว มันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่ะเนี่ยอย่างเงี้ย Active ที่ Active อยู่ตอนเนี้ยอยู่แค่เนี้ย2อย่างเนี้ย ถามว่า APY ต่อปี 10% คุ้มไหมผมว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับผมและมันแตกไหมผมว่ามันยังไม่แตกง่ายๆหรอกแต่ future ในอนาคตที่มันจะมาเนี่ยครับผม ก็จะประมาณ 25% นะฮะในอนาคตว่ากันไป ถามว่าถ้าคุณอยากจะเข้าไปเพื่อจะไปลงทุนกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนหรือมี CertiK ที่ชัดเจนหรือมีอะไรที่ชัดเจนเนี่ยแต่ในส่วนหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างที่จะมีระบบที่ชัดเจนแล้วมันออกมาให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีจริงนะเว้ย ก็คุณก็สามารถเข้าไปดูได้ครับอันนี้ผมไม่ได้ชักชวนหรืออะไรก็ตามนะ สิ่งที่ใช้คำว่า zero carbon economy เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต แต่มันทำไม่สำเร็จ เทคโนโลยีตัวนี้อาจจะทำให้มันสำเร็จได้ก็ได้นะ ซึ่งผมก็มองว่าอาจจะได้ แต่ก็ไม่หมายความว่ามันจะได้เต็มร้อย ถามว่ามันจะ success ไหม ในช่วงเวลาสงครามช่วงเวลานี้เนี่ยจนถึงปี 2023 และตีตกไปถึง 2024 นะครับผม ถ้าตัวนี้ยังอยู่และมีชีวิตอยู่นะ และ DApp ภายในของมันมันถูกสร้างขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมานะครับผมจากผู้ร่วมลงทุนนะ ผมคาดการณ์ว่าตัวนี้จะมีพลังงานที่แข็งแกร่งพอจะสามารถที่จะอยู่รอดในตลาดต่อไปได้ แต่แน่นอนผมใช้คำนี้เลยคำเดียวนะครับผมปริมาณการซื้อขายของมันค่อนข้างน้อยนะ ถ้า coin ที่ปริมาณการซื้อขายแค่ หลักสองหลักแสนอย่างเงี้ยไม่ถึงหลักล้านอย่างเงี้ย มันค่อนข้างเสี่ยงเกินไปที่คุณจะเข้าไปร่วมลงทุนนะครับผมพยายามย้ำเตือนอยู่นะ แต่จะล้มหายตายจากไปเลยไหมผมคิดว่าอาจจะยังไม่ล้มหายตายจากไปเร็วๆนี้ครับผมแต่ราคานี้ไม่ใช่ราคาที่ประทับใจหรอกเพราะไม่มีโครงการอะไรที่ออกมาในระยะเวลาสั้นๆนะครับผมต้องบอกนี้ก่อนเลยนะ โอเคครับในส่วนนี้ผมน่าจะทำให้ทุกคนได้เคลียร์กันพอสมควรนะครับผม คือ ตอนนี้เนี่ยมันพยายามอัปเดตนะครับผมโปรเจกต์ขึ้นมาพยายามสร้าง user ในการใช้งานขึ้นมา EV อ่ะ มัน ไม่ได้เป็น คือคุณต้องเข้าใจด้วยว่าถ้ามันจะถูกเปลี่ยนอะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ยหรือทำอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีคนใช้งาน ซึ่งถ้าเรามองในประเทศเราคนใช้งาน มันน้อยนะมันไม่ได้เยอะนะครับผมแล้วก็ มันอาจจะไม่ได้ success ขนาดที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันโอเคเว้ยมัน success เว้ย ต้องดูว่า use case ที่ถูกใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับผมต่อไปในอนาคตหรือถ้าเรา มองแบบสุดโต่งไปเลยก็คือ รถยนต์ไฟฟ้าประเทศเราถึง1 ล้านคันเมื่อไหร่ผมว่าไอ้นี่น่าจะพุ่งแรงนะฮะใช้คำนี้ดีกว่า ถ้ารถยนต์ไฟฟ้าเรายังไม่ถึง1 ล้านคันอย่าไปหวังอะไรกับมันมากนะครับผมบอกไว้ก่อนนะโอเคครับตัวต่อมา EcoWatt นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละมั้ง EcoWatt ปริมาณการซื้อขายน้อยเหมือนกันฮะ Polygon อยู่ใน Chain Matic เข้าใจว่าที่บอกว่าอยู่ใน มีการลงทุนของตัว partner ที่มาจากบางจาก คือบางจากเขาก็ อยากจะเป็น partner กับแนวนี้เหรอ Solution ที่เกิดขึ้น NFT Tokenize Green Finance Impact Elica Blue Water ผมไม่เห็น partner ที่เป็นบางจากแท้ Silver มันอาจจะเป็นบริษัทเล็กไปกับบางจาก ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ คือ อยากให้โลกสีเขียวฮะโปรเจกต์ที่อยากให้โลกสีเขียวเนี่ยพลังงานธรรมชาติเนี่ย มันเป็นโปรเจกต์ที่อยากใช้คำว่าไงดีวะ โปรเจกต์ที่ไม่ success อ่ะจากที่ผมพยายามดูไปหลายๆหลายๆโปรเจกต์นะผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะมันไม่ค่อยเห็นโปรเจกต์ไหนที่ดู success สักนิด สักแบบเต็มร้อยอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า คือหลายๆโปรเจกต์มักพยายามสร้างคำว่าเฮ้ยเป็นไปได้ที่จะทำให้ ช่วยเหลือเสือ มันก็ได้เงินไปนะไปช่วยนะแต่ไงต่อ ไม่มีการต่อเนื่องจากโปรเจกต์นะครับผมที่กลับมาซึ่งก็เศร้านะบางทีแบบเห็นซื้อเหรียญเขานะครับผมเพื่อจะไป ได้รับผลตอบรับกลับมาบางทีมันก็ไม่ได้กลับมานะครับอย่างที่เราต้องการนะครับ ผมเข้าใจว่านั่นเป็นไอตัวนี้นะ EWT ตัวนี้นะครับผมมีตัวอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวผมหาไม่เจอเดี๋ยว เอ๊ะ Energy Web Token ตัวเดียวกันดีกว่าตัวเดียวกัน ผมดูผิดใช่ไหม อ๋อ POWR เบอร์ละ error ละดูไปละ แต่ EcoWatt ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ไม่น่ารอดนะฮะอันนี้ดูเผื่อไว้ให้เลยแล้วกัน รวดเร็วฮะ POWR Power Ledger ผมว่า Power Ledger น่าจะ ถ้าบอกทำกำไรผมว่า Power Ledger น่าจะทำกำไรได้ดีกว่านะครับผม ถ้ามองถึงระดับปี 2017 ที่เคยขึ้นระดับ all time high ถึง 1 นะครับผมตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ 0 0.0 0.0.2 นะครับผม โอกาสกลับไปไหมผมมองว่าน่าจะมีโอกาสกลับไปนะครับผมในราคาที่สูงกว่าเดิมนะเพราะมันติดบวกอยู่นะครับผมบวกทั้งหมดเลยถือว่าเป็นอะไรที่บวกจนน่าตกใจในตลาดแบบนี้นะ Power Behind New Energy นะครับผมซึ่งเรามองว่าเขาพยายามสร้างในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนของ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมนะครับผม และอื่นๆนะสิ่งที่น่าสนใจก็คือนะฮะ ทีเด็ด ไทยแลนด์นะครับผม partner นะครับผมกับ Energy Group ไทยนะครับผมซึ่งผมค่อนข้างที่จะรู้สึกประทับใจ ไม่น้อยเลยนะใช้คำนี้นะประทับใจไม่น้อยนะฮะ แล้วก็มีหลายๆส่วนที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศนะครับผมพอสมควรเลยก็คือ มัน พยายามสร้างส่วนของที่เรียกว่า Smart Energy ขึ้นมานะครับผม แล้วก็คือเอาจริงอ่ะ ในรูปแบบของสิ่งนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยมีอะไรที่เราดูเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นนะ เนี่ยคุณเข้าไปดูอ่ะคุณทราบข่าวไหมล่ะเนี่ย ทีเด็ดอย่างเงี้ย มีไทยแลนด์มีนะ ไม่ทราบยังไงคุณก็ไม่รู้หรอกนะ ผมยังไม่รู้เลยเอาจริงเพราะผมไม่ได้มองพลังงานเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ก็ต้องขอบคุณคุณเฮโลไฮด้วยนะครับที่ส่งข้อความมานะ เดี๋ยวพอกดไปปุ๊บแล้วก็เนี่ยไม่ลิงก์ไปให้เราเนี่ยใจร้ายใจดำจริงๆเลย คือ partnership ใน Thai Energy Group นะครับทีเด็ดผมมองว่า develop peer to peer energy trading developmental แลกเปลี่ยน energy กัน Smart City มีการเติบโตขึ้น Optimist ในแง่ดีของ 15 เมกะวัตต์โปรเจกต์ในเชียงใหม่President BCPG บางจากโอเคถูกต้องแล้ว ก็ถ้าประธานบางจากกล่าวอย่างนั้นนะครับผมก็คิดว่าตัวนี้น่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะเติบโตพอสมควรนะ แต่ใช้คำว่าแต่นะยุดก่อนนะ มันไม่ใช่ คอยนะครับมันเป็นโทเค็นนะครับ นั่นหมายความว่า มันจะสร้างบล็อกเชนในตัวมันเองไม่ได้ ใช่ฮะมันสร้างบล็อกเชนตัวเองไม่ได้นะครับผม ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมแปลกค่อนข้างแปลกใจอยู่นะว่าถ้ามันจะสร้างบล็อกเชนในตัวมันเองมันก็ต้องเป็นตัวอื่นเนี่ย เพราะว่าตัวโทเค็นมันสร้างบล็อกเชนไม่ได้ อันนี้ต้องมาติดตามมาดูเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าผมเข้าใจว่าถ้าปัจจุบันนี้ถ้ามันจะเป็นบล็อกเชนจริงๆมันจำเป็นต้องเปลี่ยนระบบโทเค็นของมันอาจจะ โทเค็นอาจจะถูกใช้ในการ ใช้งานนะครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นๆที่ถูกใช้งานจริงๆนะครับผมซึ่งเราก็ยังตอบไม่ได้เต็มร้อยนะแต่ที่แน่ๆมันมี stake นะครับผมในส่วนของ Power Ledger นะ ไม่ค่อยมองว่ามันดีขนาดนั้นนะครับผมยังไงก็ตามถ้าคุณอยากจะถือครองไว้เพื่อเก็งกำไรนะ 0.2 ณ ตอนนี้เนี่ยอยู่ เดี๋ยวขอไล่ดูนึงนะ 0.2 0.1 ระดับแรกเริ่มต้น 0.2 เท่ากับปี 2018 นะครับผม ถ้าคุณรับไหวโอเคคุณจัดการได้ในสิทธิ์ของคุณนะครับผม เพราะว่าการเติบโตของมันน่าจะเป็นลักษณะในแนวอย่างนี้แหละคือ จะซบเซาช่วงระยะเวลาใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็กระเตื้องขึ้นมานะครับผมในช่วงตลาดกระทิงน่าจะมาแรงพอสมควรนะตัวนี้ มองไว้นะผมแต่มีกำไรขายนะครับผมไม่ใช่ถือครองไว้นะจนเน่านะฮะอย่างหนึ่งที่เราเห็นนะครับผมก็คือ มันไม่ใช่บล็อกเชนโอเคเราเห็นอย่างหนึ่งแล้ว Market Cap เราค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ volume ค่อนข้างใช้ได้แล้ว ยังไงก็ตามนะฝากไว้ด้วยนะครับผมในการใช้งาน ตอนนี้มี holder อยู่ประมาณ 52,000 นะก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผมกับเหรียญหนึ่งที่จะเป็นบล็อกเชนระดับโลกนะแต่อยู่ใน Binance นะครับผม โอ้ตลาดเยอะมากอะตลาดเยอะกว่าตัวนี้อีกอะ Energy Web Token อีกอะแต่ราคาน้อยกว่านะครับผมอันนี้เป็น coin อันนี้เป็นโทเค็นนะ ก็ยังไงก็ตามฝากไว้นะครับ สรุปคร่าวๆนะครับผมทั้ง 2 ตัวที่มีการ ลงทุนนะครับในส่วนของกลยุทธ์นะครับผม strategy นะคือเขาไม่ได้ลงทุนโดยทุ่มงบไปทั้งหมดนะครับผมก็ลงทุนไปศึกษานะ ไม่ใช่เป็นการลงทุนเพื่อที่จะเอามาใช้งานนะเพราะว่าหลังจากที่เห็นนะครับผมปตทไม่ได้ ดึงเอามาใช้งานอย่างทันทีนะครับผมก็เหมือนกับเข้าไปดู survey อะ Energy Web นะฮะส่วนบางจากก็ดูเหมือนจะมีเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับผมกับโทเค็นตัวนี้ด้วย แต่เรามองว่ามันยังไม่ถูกใช้งานเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็บล็อกเชนยังไม่มีออกมา ถ้าเหมือนผมเคยพูดไว้นะครับผมเหมือนตัวชินจานะ ซึ่งอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ ถ้าบล็อกเชนออกมา Power Ledger ตัวนี้ราคาน่าจะพุ่งขึ้นพอสมควรเลยนะครับผมในระดับที่ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจเลย แต่ ย้ำเลยนะ ผมย้ำคำนี้นะผมเพราะตลาดช่วงนี้เป็นตลาดที่แย่นะครับผมก็ไม่อยากจะให้คุณเสียตังค์นะครับผมโดยการที่คุณจะต้องใช้เงินเพื่อไปซื้อเหรียญเหรียญไหนก็ตามนะผมสามารถบอกรายละเอียดมันได้ แต่ผมไม่อยากให้คุณเสียเงินโดยใช่เหตุนะฮะถึงแม้จะมีความน่าสนใจขนาดไหนก็ตามนะ บอกไว้ก่อนนะผมจุดที่จะเข้านะเป็นจุดเดียวกับ 2018 นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสต่ำมันมีโอกาสต่ำได้อีก 0.0 นะครับผมนั่นหมายความว่าคุณต้องรับความเสี่ยงนั้นให้ได้นะ ถ้าจะขึ้นไปมันจะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นไปได้แค่ 0.6 0.5 0.6 นะครับผมเพราะว่า routine ที่เกิดขึ้นของมันค่อนข้างที่จะเป็น routine ที่ไม่ค่อย ไม่เรียกว่าไม่ค่อยน่าประทับใจเพียงพอเท่าไหร่นะครับ ตรงช่วงปลายมีการเทมี pump and dump ขึ้นนะครับ มีการเทออกมานะแล้วจากนั้นก็ต่ำรั่วมาเรื่อยๆนะครับผมคือรั่วประมาณนี้มันไม่รั่วกว่านี้แล้วล่ะ นะฮะมันจะกลับขึ้นไปแบบ 0.5 ไอประมาณนี้ไหม cycle ของมันค่อนข้างนานนะครับผมจากการที่มันปรับราคาขึ้นเนี่ย นะค่อนข้างนานมากเลยนะนานแบบนานจริงๆนะครับผม ถ้าเราดู Trading View เพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวดูเพิ่มเติมแป๊บนึงนะฮะดูเพิ่มเติมให้ เราจะเห็นว่าจาก ถ้ารายวันนะครับผมมีการเทขายออกเยอะพอสมควรนะถามว่ามันจะมีแรงซื้อเพิ่มเติมไหมผมคิดว่าแรงซื้อไม่น่าเพิ่มเติมน่าจะตกลงไปอีกนะครับผม ซึ่งมองไว้ว่าประมาณ 0.15 0.5 0.15 เนี่ยกำลังเป็นราคาที่น่าจะพอไหวอยู่นะ แต่ ถ้าไม่รีบผมคิดว่าน่าจะลงได้อีกนะครับผมคิดว่าลงได้อีกนะโอเคครับสรุปประมาณนี้นะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ